Un shuka i taka un shakata.
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาสอนเพ้นเล็บลายเรนโบว์น้องๆขอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ พี่ภาก็ไป test แล้วนะคะ วันนี้เราจะเป็นสีพวกนี้นะคะ อันนี้เป็นสีไฮไลท์ อันนี้เป็นสี chubby นะคะนะคะ เขียนซีดีค่ะ มันก็จะลบไม่ออกแล้วก็สีสันสวยสดใสเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะมาทาพื้นนะคะ เป็นสีกากเพชรนะคะ พี่พาอยากได้กากเพชรนี้ เพราะฉะนั้นเราไม่มีใช่ไหม พี่พาก็กะว่าจะมาผสมข้างนอก แต่อยากจะบอกว่าเราทากากเพชรไม่ใช่ เราเทกากเพชรลงไปในน้ำสีเคลือบๆเนี่ย มันไม่เป็นนะ มันเป็นก้อนๆแบบนี้ อยากจะบอกอ่ะ เนี่ย มันไม่เป็น พอเราเขย่าแบบนี้มันก็ออกใช่ไหม แล้วความแบบว่าเงาหรือว่าความเป็นแบบกากเพชรอะมันไม่หลงเหลือเลยค่ะ มันออกเป็นสีด้านๆเหมือนสีของยาทาเล็บมันกัดหมดอะเนาะ อันเนี้ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาผสมข้างนอกแล้วค่อยๆทากันนะคะ ชั้นแรกก่อนเลยนะ ให้เป็นกากแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็ไปลองมาชิ้นหนึ่งแล้วนะ มาวิงมาวับมากๆเลยเห็นไหม แบบว่ากล้องไม่ซูมเลยอะแบบมันแบบสวยมากๆเลยอะค่ะ วิธีง่ายๆของเราก็คือเราก็จะ เทกากเพชรลงไปนะคะ แล้วเราก็จะหยดนี่ค่ะ หยดตัวนี้ลงไปแล้วก็ผสมกันแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันยังคงแน่นไม่พอ เดี๋ยวจะทาให้ดูนะ นี่โกรยกากเพชรมาหมดเลยนะ ทาลงไปค่ะ มันจะมีความแบบหลวมๆในกากเพชรนิดนึง คือเราต้องการให้เขาแน่นให้เต็มเล็บไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำวิธีนี้ค่ะ คือโรยกากเพชรลงไปเลย ตัวที่มันเป็นแบบแน่นเบอร์นี้ มันแพงมากค่ะ เราก็โรยกากเพชรลงไปค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มความแน่นเห็นไหม มาวิงมาวับแล้วค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ทุกเล็บแล้วก็ให้เขาแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะมาเพ้นท์กันค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow.
นี่ทาดา Papapha ก็ไปลองทำมาแล้วนะคะ เล็บหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมมาวิงมาวับมากๆ แบบเงินเงินแบบนี้ก็สวยแบบเรนโบว์แบบนี้ก็สวยนะ ถ้ายังไงเราอาจจะมาทำเป็นพาสเทลวันหลังอีกทีนึงก็ได้เนาะเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราก็จะทาสีม่วงค่ะ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ข้างหนึ่งก่อน
Farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere.
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O.
ทาดาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลย เราก็จะทาสี top ลงไปนะ พี่พาคิดว่าของ OPI เนี่ย มันราคาค่อนข้างแพง แต่ว่าน้ำที่มันได้ออกมามันค่อนข้างหนืดกว่าเนาะ เราลองเอา OPI ทาดู อ๋อ เป็นเคลือบ เราต้องรอให้สีแห้งก่อนนะคะ ไม่งั้นทาออกมามันจะไม่สวย โอ้เคลือบออกมาแล้วสวยมากเลยค่ะ นี่แค่นี้รอให้แห้งก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย กล้องไม่ซูมเลยอะกากเพชรมันมาวิงมากอะกล้องไม่ยอมซูมค่ะ ทาไปเรื่อยๆค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ทาดาเล็บของเรานะคะ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเราจะมาติดกันเลย ติดที่เล็บกันเลยนะจ๊ะ
Old MacDonald had a
ทาดาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พาไม่ค่อยชอบสีเข้มเท่าไหร่ มันดูแบบแรงแรงเหมือนมนุษย์ป้า <laughs> เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำพาสเทลดูบ้างนะ เดี๋ยวเราจะมาลองบีบสกุชชี่สีลุ้งๆแบบนี้ โอ้โห นุ่มมากๆเลยค่ะ ดูดิ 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 โอ้โห สีมันร้อนแรงดังไฟจริงๆอะเนาะ แต่ว่าดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน หนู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 น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักจังเลย นี่นะคะ มาเราลองมาบีบตัวใหญ่กันบ้าง โอ้โห นุ่ม slow เห็นไหม นุ่ม slow เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องๆอยากให้ทำลายไหนอีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランレンランドマバリパタパリパリパリビリビリビリステンレンランド。